อืม
อุ๊ย ดีอีกแล้วว่ะ
อืม
อุ๊ยเจ็บสิวไปหมดแล้วเนี่ย
2 วันเต็มอิ่มมากเลย
Oh my god
อืม
I don't care
โอ
I don't care ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นสิวฉันก็ไม่แคร์แต่เจ็บมากนะใช่
้ อ่า อ่า
I don't care แก
main vocal นะ
โอ้ยไม่รู้จะพูดใครก่อนเลยดีไปหมดอะฉันพูด5คนพร้อมกันไม่ได้ในครั้งเดียวไง
เออ มีใครบ้างอ่ะ
อยากพูดพร้อมกันผมจริงเราพอเยอะจะมีก็ทั้ง
เออ อ่า
ได้ไม่ได้ I don't care
เอาคนที่ฉันชอบที่สุดก่อน
ฉันชอบหลายคนพร้อมกัน
เหิงเหิ ง
อุ้ยเหิงเหิงใช่ อุ้ยเหิงอุ้ย
อ่า
ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มเท่แล้วเขาเป็นแรปเปอร์ Hey yo what's up ไปเอาเสื้อผ้าอามูมาใส่ด้วย
แรปเปอร์แรปเปอร์ ไปดูกันหรือยังไปดู vlog น้องหรือยังที่น้องอยากเป็นแรปอ่ะ
อุ้ย
อ๋อ
I don't care
อ่า
เมื่อก่อนมีเพลงนี้จริงๆนะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องถามถึงอายุเลยนะคือเพลงนี้มีแต่คนบอกอู้เสียงสูงมากไม่เอาไม่เอาไม่ลองไม่ลองไม่ลองไม่เอาแต่ว่าการหวังซิ่งอ่ะฉันว่าเขาเป็นคนมี
ใช่
passion มากเลยเขาบอกเขาชอบเพลงนี้เขาเลือกเพลงนี้แหละบอกจริงหลงแล้วจริงหลงจริงหลงฉันเลือกเพลงนี้นะเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่จะไปอยู่กับจิงหลงอ่ะ
แล้วคือแบบเขาชอบศิลปินท่านนี้มากแล้วก็เลยแบบจริงหลงเอาเพลงนี้นะอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรจริงหลงจะได้สอน
อืม อ่า ใช่ไปอยู่ด้วยกัน
ใช่จริงหลง
โหทีมนี้รวมฮอชนะ
จริงหลงจริงหล
อ๋อ
ง
รวมคนฮอช
ฮอชมากแกจริงหลงต้องได้อุ้ยฉันอยากให้เขาได้เดย์มากเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่มีเหิงเหิ
ฉันชอบเขามาก
ง การหวังซิ่ง่
ใช ปอหยวนหมิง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 ้
โอ
ชอบหมิงหมิงอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
นี่มีคนคอมเมนต์แล้วว่าคือหลังจากจบรายการแล้วอ่ะชาวหมิงหมิงจะทิ้งกูเจิ้งไว้ให้น้องนายไหม
เออ
คำถามคือน้องนายจะแบกกูเจิ้งกลับยังไงคือกูไม่ได้กลับเลยจะอยู่ประเทศจีนดีจังเลยฉันชอบจังเลย
ใช่ หมิงหมิงลุคนี้มาก
stage วันนี้ทั้งหมดทุกคนนะออกจาก
อืม
safe zone ตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง่แบบเป็น
ใช
look ใหม่โชว์ความสามารถจริงๆเลย
ฉันชอบโชว์นี้
อุ๊ยจริงหลงอ่ะได้
ชอบชอบ
high note แบบเมื่อก่อนเขาจะ high note แบบติวลนีอ่ะ
ใช่
แต่นี้เป็นแบบเป็นเจ๋งแล้วอ่ะเป็นแบบ
เบาๆเซ็กซี่เซ็กซี่
ใช่ ได้ยินไหม
เออ
เซ็กซี่ไหม
หล่อมาก
ปอหยวนนะฉันก็แบบถึงเวลาที่เขาต้องได้เดย์ได้แล้ว
อืม หล่อมากปอหยวนหล่อมาก
ทุกโชว์ดีมาก
ปอหยวนแสดงดีมากมีพลังมาก
ฉันชอบเขาอีกแล้วอะทำยังไงดีอะเรามีมือถือกี่เครื่องแล้วตอนเนี้ยเราจะโหวตยังไงนะอุ๊ยดีอะดีไปหมดเลยอะ
inner มาก ฉันบัฟ ให้ลูกๆฉันไป 100เครื่องแล้ว
แล้ว ไม่ได้ไม่ได้เลยอะนี่คือบับทิ้งบับทิ้งบับทิ้งอะ
บัฟทิ้งไป100เครื่องแล้วค่ะ
โอ้ยดีทุกคนเลยอะฉันชอบเขาไปหมดเลยอะครูพี่เน่ยังชอบ
อืม อืม อืมคุณพี่เน่ชอบปอหยวนมาก
อ๋อเราก็ชอบแต่ว่า
บอกปอหยวนว่า
คุณรายการนี้ต้องมีคุณ
ใช่ คุณ perfect ทุกการแสดงโอ้จริงจริงจริง
จริงๆอะ ทุกเวที ป๋อหยวนทำดีมากเลยอะอุ้ยเขาต้องได้เดย์อะณจุดนี้ไม่ได้ชอบแซวการหวังซิ่งมาก
อืม อ่า ใช่
ฮัลโหลสลูยังอยู่มายังมาอยู่ น่ารักมากเลยอ่ะการหวังซี่ก็ตอบด้วยอ่ะก็ตลกมากบอกแต่คือนะคือแซวว่านั่นคือจุดเริ่มต้นนะ
อืม เออ
Hello salut ของคุณเนี่ยอุ้ยตอนนี้เขาเจ๋งแล้วนะเขาทำได้แล้วนะพัฒนาการคุณดีมากเลยอย่างเงี้ยวันนี้คุณพี่เน่น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยแล้วแบบความหล่อเราก็ไม่รู้จะเทียบกับยังไงคือการหวังซิ่งอย่างที่เราบอกว่าหล่อมากจริงๆ
อ่า อ่า ใช่ ใช่ใช่โชว์นี้ยิ่งสุดยอดเลยอืม
คุณพี่เน่บอกว่าหน้าตาของคุณอ่ะสามารถฆ่าคนได้เลยนะอย่างเงี้ย
เอ้ย
อุ้ยคือหน้าตาคือแบบ อานุภาพความหล่อมันรุนแรงเมื่อก่อนตอนแบบเนเน่ได้เดย์ใหม่ๆอ่ะว่ามีคนคอมเมนต์เหมือนกันว่าเนเน่คุณสวยจนผิดกฎหมายเลยนะ
อ๋อ อืม เออ
เหมือนกันเหมือนกันน่ารักอ่ะ
ใช่ประมาณนั้น
หล่อมากอุ้ยผอมมากการหวังซิงอ่ะ
ใช่ใช่ผอมลงผอมลงใช่สงสัยกินแต่แตงกวาแน่ๆเลย
แก้มหายไปแล้วอ่ะ อ๋อกับกล้วยหอมเห็นช่วงนี้เด็กฮิตกินกล้วยหอม
เออ วันนี้ฉันก็กินแตงกวา ฉันเห็นหน้าตัวเองในคลิปแล้วฉันตกใจ
ฉันไม่ชอบกินแตงกวา <laughs> ชอบกินไก่ทอดอ่ะ
น้ำหนักฉันขึ้น10 กิโล
เดี๋ยวแกทำคลิปลดความอ้วนโชว์ไปเลย
เอาไหม
นะเนี่ยพูดตรงนี้เลยเนี่ย
ฮะ
เป็นแบบ
น้ำหนักขึ้น 10 กิโล
เป็นสัญญากับนี่เลยผู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเป็นพยานว่ามันจะลดน้ำหนัก10 กิโลเพราะตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา10 กิโล
ใช่
ส่วนฉันเรื่องของฉันไม่ต้องยุ่งชอบกินไก่ทอดไก่ทอดมันอร่อย
วันนี้ฉันกินแตงกวากับน้ำสลัดงาญี่ปุ่น
ระหว่างที่อันนี้กินเรากินไก่ทอดข้าวเหนียว
อ๋อแต่ตอนนี้อย่างหิวสายคลีนวันแรกเลยค่ะ
อูมามิ อิ่ม อิ่มท้องนอนสบายตุ
ไม่ต้องตกใจนะคะว่าซิดไปทำอะไรมามีความสุขดูเด็กๆตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ย
เบาๆ กินไก่ทอดอร่อยจ๋าจี ฉันชอบวอซิฮอน
นอนดึกทุกวัน
ฉันชอบกินจ๋าจีไก่ทอด
ทำงานแล้วก็กินกินแล้วก็ทำงานดึกนะ
น่ารัก ทำงานดึกแล้วกินเรื่องปกติ แล้วแน่นอนทีมนี้ป๋อเหยื่อหนุ่มหล่อ
อ๋อ อืม
และเจ๋งและเก่งและดีโอ้ my god perfect MVP man ไปเลย คู่ควร Main Dance มาอีกแล้วแกเพลง
อ่ะ
Therefore I am โอ้ยอารมณ์เหมือนแบบเราเหมือนเราดูอันนี้ไหมแวมไพร์ไหม
อ๋อ ใช่
แดคูล่าอย่างนี้ไหมแดคูล่าอุ้ยชอบอะชอบไปหมดเลยอะฮิโรโตะเหมือนโตเป็นหนุ่ม
ฉันชอบ ฉันชอบเลอแลส
โรลัสแบบก็แบบเต้นเต้นจบจบจบเพลงจบแรงแล้วทำดีนะแก
<laughs> เพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนเอามือพาดไว้เออเออ
อุ๊ยโรลัสอะ เขา
แล้วก็ทำหน้านิ่งๆอืม
เออพอแล้วโรลัสเรารู้แล้วว่าชอบแต่แกต้องไม่ต้องโหวตให้เขาเขาบอกเขาอยากกลับบ้านแล้วเขาอยากกลับบ้านเขาอยากกลับบ้าน
อ๋อเหรอ ยิ่งพูดอย่างนั้นคนยิ่งโหวตอ่ะเชื่อสิอ่ะ เออ
เอ้ยเขาอยากกลับบ้านจริงๆนะแก ฉันสัมผัสได้ว่าเขาอยากกลับบ้าน เขาไม่อยากเป็นบอยแบนด์จริงๆ spoil ใหม่ล่าสุดบอกเขาได้เข้ารอบต่อไปด้วยอ่ะ
อ่า
ด้วยอันดับที่ดีด้วยอ่ะ
เพราะว่าจางเจหยวนบอกแล้วว่านายไม่ได้กลับหรอกเชื่อฉันสิ
เฮ้ยเขามีความเจ๋งนะ
เออ อ่า
เขานี่ขนาดว่าแบบใจแบบใจไม่อยากทำแล้วอ่ะ
เอาเนี่ยอ่า
เอ้าแต่ยังทำได้ดีนะ
อ่าอ่า
อุ้ย
แต่โชว์นี้ต้องให้
สปิริตเขามีนะเขาเจ๋งหลินโม่ยังบอก
ใช่ ใช่
<laughs> แบบเฮ้ยหลินโม่ หมิ่นโม่เราน่ะตลอดได้
ใช่ โชว์นี้ฉันชอบจางเจหยวน
โชว์นี้ฉันชอบฮิโรโตะ
จางเจียหยวน
อุ้ยเขา
คุณพี่เน่เรียกจางเจียหยวนน่ารักมากจางเจียหยวน
จาง เจียหยวน จางเจียหยวนเป็นหยวนแบบหยวนแบบหยวนเงินด้วยอ่ะโอ้หยวนจางเจียหยวนนะแก
อย่าเออหยวน น่ารักมาก
ออกจาก safe zone ตัวเอง
dance ได้เท่มาก
ไปทีม dance เจ๋งแล้วก็
โอ้โห inner ดีมากให้เลยให้
inner โอ้ น่ารักไปหมด
ชอบชอบชอบ
ทีมนี้แหละเป็นต้นกำเนิดสาวน้อยเนเน่แค่เห็นเธอก็งุ้งงิงงุ้งงิงอ่ะทีมนี้แหละจนอะไรคือแบบว่าตอนนี้ทุกคนทำหมดแล้วจนแอมเบอร์เหล่าซือก็คือคุยต้องคุยกับเด็กฝึกแล้วคุณตอนนี้คุณ
อ่ะ
หล่อแล้วนะคุณไม่ต้องทำท่าแบลแล้วเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเต็งได้ทำเดี๋ยวเต็งได้ทำ
อ่ะ ใช่ จางซินเหยา
จังซินเหยาแล้วทุกคนเลย
ชอบทำมีมน่ารักให้กับทุกเพื่อนๆอ้อ
ฮิโรโตะก็ผอมลงมากเลยอ่ะเขากินอะไรกันนะในรายการฉันได้กินบ้าง
นี่ตัวผอมลง แตงกวาไง
ก็ไม่อร่อยไงไม่ชอบอ่ะ
โอ้ยวันเนี้ยกำลังได้หนึ่งมือเนี่ย
อุ้ยแกฮิโรโตะผอมมากเลยอ่ะแล้วก็หล่อแล้วก็น่ารักเขาดูโตขึ้นเนาะเขาดูแบบเขาหลุดมาจากคำว่าน่ารักแล้วอะ inner เขาแบบเขาเป็นแวมไพร์อ่ะเป็นแดร็กคูล่า
ใช่ แล้วก็
จางเถิงก็เท่อะ
ใช่แต่ละคนก็ออกจาก safe zone หมดเลยอืม
อ๋อ และเอาทุกคนออกจาก safe zone ทำได้ดีจนครูพี่เน่อะก็ชมจางเจียหยวนเลยว่าฉันชอบท่าทางแบบเย่อหยิ่งของคุณนะ
อืม เยอะหยิ่ง แล้วก็แบบ เออ
ถ้าครูพี่เน่ชอบต่อจากนี้ฉันจะไม่ยิ้มให้ใครทั้งนั้นเพราะครูพี่เน่ชอบท่าทางเย่อหยิ่ง
แต่ฉันชอบจริงจางจะเหยียบเวลาเขาทำท่า
ใช่ ใช่ได้
มันน่ารักจริงเขาหล่อมากอ่ะ
ดี ได้
อ๋อ
ใช่สิแล้วอะไรรู้ไหม
อ่ะแล้วอะไร
เลอลัสเขาจะแบบฉันเห็นตั้งแต่ต้นรายการละเพื่อนเฮ้ยแม่
อ่ะแล้วก็แบบ
นั่ง แต่นะ มองกล้องอย่างเงี้ยคุณพี่เน่คงมาติดตามผลงานเด็กๆเรียกว่าคุณช่วยยิ้มให้ฉันสักครั้งได้ไหม
อ่า อ่า
แค่นี้แค่นี้ ยิ้มเล็กๆยิ้มเล็กๆยิ้มแล้วเขินครั้งแรกที่เห็นเลอลัสอายเลอลัสอาย
แล้ว ก็อายยิ้มอาย ใช่ใช่
อายครูพี่เน่แค่นี้นะติด hot search ไว้ป๋อพี่รู้อะไรไหมว่าแฟนคลับเลอลัสนี่คือแบบอารมณ์แบบเจ้าของห้างอะไรอย่างนี้เลยนะขึ้นบิลบอร์ดเองเลย
ใช่ โอ้โห ใช่ สวัสดีก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีคุณแม่สวัสดีค่ะคุณพี่เน่น่ารักแล้วคุณแม่เนาะ
พอไปขึ้น
อ๋อขึ้นได้คุณแม่คุณแม่โอ
ป้ายบน้ห้างเลยค่ะ
น่ารักเนาะคุณแม่น่ารักแล้วก็
อืม
เราทำแล้วแพ้และเป็นคนที่ทำให้เราเห็นรอยยิ้มเลอลัชนะคุณแม่นะคุณพี่เน่น่ารักคุณแม่แล้วอะไร
อ่า
stage 3ข่าวออกมาว่าอยู่ทีมเดียวกันโอ้ย
ใช่ อ่ะอย่าเพิ่ง spoil ตอนนี้จะหมดแล้วเนี่ย
การหวังซิ่งด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้ฉันไม่รู้ฉันจะตลกตรงไหนก่อนคือทีมนี้น่าดูมาก
หลินโม
คือโชว์ออกมาลูก
แต่แรกลูกสาวฉัน
ทุกคนมืออาชีพแหละออกมาต้องดีจะอยากเห็นตอนซ้อมมากกว่า
อ่า อ่า
ว่าจะขายขำกันยังไง
ฉันขอดู ทีมนี้
ต้อง ครูพี่เน่นี่แน่นอนเจ้าแม่มีม
ใช่
หลินโม่ตลกเอิกอาร์กการหวังซิ่งนี่ตลกแบบตลกหน้านิ่งอะเลอรัดนิ่งตลกนิ่งไปอีกตลกทุกคนอยากดูทีมนี้มากอีกคนนึงใครอะ
ใช่ น้องนาย
อีกคนนึงน้องนาย
อ๋อ น้องนายสู้เขาลูก
น้องนาย เราต้องสู้เขานะจุดนี้นะสู้เขาไม่ได้ก็แบบพี่เน่คุณพี่เน่ไปก่อนคุณไปก่อนนะมึง
อ่า เออ น้องนายจะสายไวๆอ้า
ไม่ได้เลยนะโอ้ยงงเลย <laughs> น่ารักโคตรน้องนายตอนนี้น่ารักมากนี่แค่
น่ารักมาก ฉันรอดูโชว์
spoil นี่แค่ spoil
อ๋อแค่ spoil นะโอ้
ทีมอื่นเลยไหมล่ะทีมอื่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อู้พระเอกดังเลยว้าพระเอกดังกงจิน
เออ <laughs> เดี๋ยวไม่จบแล้วเนี่ย
มึงไม่ฉี
เออ <laughs> แอมเบอร์
เขารู้กันหมดละต่อไปต่อไปว้า
<laughs> กงจิ้น
ย พูดไปแล้วกงจินพูดไปแล้ว
จริงเหรอ
เว้ย
อ่ามามา
ต่อไปต่อไป
เนเน่เจอกันซีน
เน่เน่เจ้าไหนเซน ทีมต่อไปทีมต่อไป กรีดรอแม้จะเป็นสิวแบบตอนนี้ฉันแบบฉันเจ็บปวดมาก
อืม ใครอ่ะอ๋อ
ฉีกกรีดรอเลยกรีดรอโจ๊กเกอร์
ชอบมากชอบเพลงมากอยู่แล้ว
ชอบนี่แฟนคลับจางอี้ชิง
เขาเป็นแฟนคลับของจางอี้ชิงและเอ็กโซ
XO โอ้ยจางอี้ชิงอะโจ๊กเกอร์อะคือแบบแค่แบบพูดชื่อนี่เสียงขึ้นเลย
โอ ฟังเพลงนี้มาตั้งแต่รายการคนทำเพลงใช่ตอนนั้นเขากำลังแต่งมาเป็นต้นฉบับอยู่เลย
ทำหน้าอะ คนทำเพลงอะ ไอชีอีอะใช่ ใช่ตอนไอชีอีเนาะมีทั้งเพลงไงเพลงบัวเพลงโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์นี่เวทีแรกเลย
ใช่ ฉันนะฟังโจ๊กเกอร์ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ออกเป็นซิงเกิลเลยใช่
ยังไม่มีซิงเกิลนะ อุ้ยแล้วก็ล่าสุดตอนนี้ก็เป็นศิลปินที่เราชอบมากเด็กฝึกที่เราชอบมากอ่ะซานต้าเงี้ยลิกิมารุเหรินอินเผิงอะไรต่างๆเงี้ยคิดท่าเต้นเองทั้งหมดแกแน่นอนลิกิมารุเนี่ยนะเป็น
ชอบมาก ใช่ ใช่ ใช่
ครูคิดท่าเต้นให้ไอดอลชื่อดังทั้งนั้นเลยนะที่แบบว่าเวลาไอดอลขึ้นเวทีอ่ะลิกิมารุจะยืนอยู่ข้างๆ stage เลยนะเพราะว่าเราแบบ
อืม อืม อ๋อ อื มนี่รู้ลึกแล้วเนี่ยเราเนี่ย
ชอบเขามากฉันแอบไปแบบไปดูผลงานต่างๆเขาหล่อมากเลยแก
อ๋อ อ๋อ อืม
เวลาขนาดไอดอลก็ต้องหล่อมากเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย่
ใช
ลิกิมารุก็คือนับว่าเป็นเหล่าซือถูกไหม
อ่าเราซื้อ
แต่ว่าเป็นของประเทศอื่นนะเป็นแบบเป็นครูไอดอลอย่างเงี้ย
เราซื้อไอดอลอืม
พุ่งนะพุ่งออกมาเลยอ่ะโอ้ยฉันชอบมากแบบว่าตีเบอร์ไอดอลแล้วแบบส่องลิกิมารุเลยอะหล่อมากแกอยากดูว่าทีมไหนก็ไปดูเอง
อ๋อ อ่า คู่ควรคู่ควร
คู่ควรมาก
อ่า
ซานตะอย่างเงี้ย
อ
โอื
มตีลัง้กาสองตลบ
ใช่แล้วเขาบอกว่านั่นมันทำให้เขาบาดเจ็บด้วยเพราะเหมือนแบบว่าปวดเอวอะ
โอ้โห อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เพราะมันต้องม้วน
แต่ก็จะทำออกจาก safe zone ของตัวเองทั้งหมดเรินอินเผิงมาอยู่ทีมนี้อะ
ใช่ อ๋ออันนี้ Amazing มาก
พัฒนาตัวเองได้ดีมากอูไห่ก็อุ๊ยเขาเก่งมากเขาเป็น
อ๋อ
main เต้นเขาเป็น
ใช
main dance แล้วเขาก็สามารถออกแบบท่าเต้นได้ด้วยเขาน่ารักทุกคนเลยเก่งๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ถ่อมตัวมาก
่ ใช่ ใช่ มีไม่ใช่ main dance คนเดียว
เหรินอินเผิง
แต่ว่ากลมกลืนมาก
ใช่อุ้ยเจ๋งมากความจริงนะฉันให้ MVP Man เขาไปเลยท่าเต้นใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยมีใครเห็นท่าไม้ถูพื้น
อืม ใช่น่ารักขนาดนี้ อืม
ของซันตะอุ้ยฉันชอบเขาจังเลยอ่ะ
ทำยังไงนะ
ฉันทำได้ด้วยเหรอตอนนี้ฉันทำได้เหรอฉันคิดว่าฉันทำได้หรือเปล่าใช่ ลิกิมารุกับซันตะน่ารักมากเลยก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าท่าไม้ถูพื้นทำยังไงนะอย่างเงี้ย
อ่า อ่
ลิกิก็เลยบอกซันตะว่านายสอนเพื่อนๆก่อนสิสรุปทุกคนทำได้แก
อ่า
น่ารักน่ารักมากทุกคนก็แบบช่วยสอนเหรินอินเผิงอย่างจริงจังอุ้ยทีมนี้ดีอะโฉกมาดีมากเลยอะ
อืม น่ารักมาก
อุ้ยอยากดูอีกฉันชอบหาเหล่าชื่อตอนคอมเมนต์มากพูดแทนใจฉันไปหมดทุกอย่างเลยอะว่าตอนนั้นคือฉันน่ะเจ็บมากเลยฉันแค่กระโดดเข่าลงหนึ่งครั้งแต่ดูนี่สิ
อืม อ่า
ซานตะตีลังกา2รอบนิกิมารุฉีกขาไม่พอฉีกซ้ำตุ้งตุ้งตุ้ง3 รอบ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เต้นต่อ Oh my
โอ้ยฉันชอบช็อตนั้นมากเลยอ่า
god
MVP ก็
ซานตะ
ตามคาด
ได้หมดใครก็ได้แก
ตีลังกาสองตลบไปเลย
ใครก็ได้ตีลังกาไป8ไป9ไป10ตลบปวดเอวมากเขาบอกแล้วเขาก็บอกว่าผมอายุแบบ23ผมแก่แล้ว
อ่า โอ้
ไม่แก่เจ็บตรงใจป๊าบเข้ามาตอนนั้นยินเขาว่าแก่เลย ใช่น่ารักมากฉันชอบเขานะ
อ่ะ
พิมพ์ออกไปเลยเป็นเพลงปู Crab Dance
แคสแดนปูหนีบปูหนีบ
ที่จีนดังมาก ปูหนีบปูหนีบ
อ่ะ
แล้วเขาแบบเขาเปลี่ยนเป็นอ้ายเป็นอ้าย
อายอ่า
อุ้ยเขาทำดีนะก็ดูสนุกสนานร่าเริง
ฉันชอบ
แล้วก็ทำให้เป็นอารมณ์น่ารักสดใสตลกไป
ใช่ ใช่อารมณ์ตลกเฮฮา
อารมณ์เอิกอาร์กเอิกอาร์ก
เป็นทีมที่สนุกสนานที่สุดใน
จริง
ทุกทุกอันละ
จริงแล้วฉันชอบเนี่ยอีฝานอ่ะ
ใช่อีฝัน
เขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยคือเขาทำได้
โอ้ ใช่
เพลงไหนเขาก็ทำได้แล้วฉันชอบการแต่งหน้าเขาน่ารักจังเลยอ่ะ
เขาเป็นแบบตลกไปเลยอ่ะน่ารักมาก
แต่งหน้าก็คือแบบเปลี่ยนแต่งหน้าคือแบบจี้แบบเป็นไอเนี่ยฝ้าเป็นแบบ
อืม เออ
เป็นเด็กอะเด็กที่
ใช่
ตากแดดอะไรอย่างเงี้ย่ใช่ไหมอามูเป็นคนประเทศไหนก่อนพูดภาษาอีสานชัดมากเก่งมากเลยอะเก่งมากเก่งมาก
ใช ร้อยเอ็ด เออ อืม อืมชัดชัดมากเหมือนคนอีสานเลย
เก่งมาก เก่งมากคือจะคิดว่าเขาน่าจะฟังต้นฉบับแล้วก็แบบ
ใช่
ร้องตามร้องตามร้องซ้ำอย่างเงี้ย
อ่าลองตามเป็นเพลงภาษาไทยที่ทุกคนร้องชัดอ่ะ
เจ๋งเก่ง
โดยเฉพาะอามู
วงนี้ฉันชอบมากเลยอะ
ฉันให้เลย
ทุกคนร้องภาษาไทยชัดอะ
ใช่ใช่
อุ๊ยดีอะอยากจะเข้าไปล้องด้วยเลยตอนนี้
โอ
MVP Man แน่นอนอามู
อามู
เพราะว่าอามูร้องชัดมากด้วยนะแกเขาเราแบบ
อ่า ภาษาอีสานเด้อเลย
ทุกคนก็ชมแบบ
ใช่
inner ก็ดีเต้นก็น่ารักอามูบอกว่าคือมาจุดนี้มันขายหล่อไม่ได้แล้วล่ะมันจะมี character
ใช่ โอ้ยเขาทั้งหล่อทั้งตลกเลยนะ
แต่เขาหล่อนะแก
ใช่เขาหล่อมากนะเขาคมมากอ่ะ
เขาเป็น หน้าเขาคมแล้วเขาก็
โอ้
ผิวแทนอะ
สรุปเขาเป็นคนประเทศอะไรอ่ะ
ญี่ปุ่น
โอ้
อุ้ยไม่รู้อะ
เนาะแต่เหมือนมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่า
แต่เขาเป็นคนหล่อใช่เขาพูดภาษาญี่ปุ่นแต่เขาร้องเพลงไทยชัดมากด้วยเนี่ยน่ารักจังเลยคน่อื่นก็เก่งมากเลยก็กับเนี่ยอาชิกะเงี้ย
โอ้ อืม ใช่ใช เออ
ก็ร้องเพราะร้องชัดเงี้ย
น่ารักน่ารักอาชิกะนี่ก็โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะเออเขาสูงนะหุ่นดีนะ
ใช่ไหม อุ้ยแต่ละคนในทีมอะเก่งมากเลยหลุดจาก safe zone ตัวเองทุกคนวันนี้หลุด่จาก
ใช
safe zone บางเพลงก็ได้เลือกเองบางเพลงก็ไม่ได้เลือกแต่ทำได้ดีหมดเลยและทีมสุดท้าย the last เลยต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่แบบเจ๋งเจ๋งสุดยอดอ่ะ
อืม
<laughs> ชอบอยู่ท้ายสุดตลอดอ่ะวงปิดงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแน่นอนแน่นอนที่สุด่แล้วว่าทีมนี้นะเจ้าชายชุดสีฟ้าเจ้าชายมหาสมุทรเจ้าชายท้องทะเลดีไหม
อ่า ใช่ ใช อื ม
Main vocal you better not think about me
อืม
你是不要相信我
ใช
น้องนายกับน้อง่แพทริกก็อยู่ในทีมนี้
ใช่ เอ๊ะ
มิก้าเนี่ยโอ้ดีมากยูเกิงหยินจางซิงเทย
อืม
oh my god แต่ละคนคือสุด
โอ้โหเทพเจ้า vocal
มากเลยอ่ะ
ทั้งห้าคน
อุ๊ยที่สุดเลยอ่ะแล้วก็อะไรมีน้องนายเป็นตุ้ยจาง
อื
ไม่เคยเห็นตุ้ยจางน่ารักขนาดนี้มาก่อนื
ม อ ม
นี่คือดู Survivor มาหลายปีนี่เป็นตุ้ยจางที่น่ารักที่สุด
วอร์มัน
น่ารักมากเลยตอนนี้พวกเราซ้อมเสร็จแล้วดูแลเพื่อนๆแบบดูแลความรู้สึกเพื่อนมากเลยจนเพื่อนบอกว่าแบบเป็นตุ้ยจ่างที่รอบคอบแล้วก็เห็นใจแล้วก็แบบ
น่ารักมาก อืม ใช่ อบอุ่นอะไรประมาณนี้
อบอุ่นนะ พวกเราซ้อมกันเสร็จแล้วนะแต่ว่ายังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ทุกคนต้องชิวๆนะพักผ่อนต้องพักผ่อนนะ
อ่า อา อ่า
ห้ามซ้อมแล้วนะห้ามซ้อมแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมมันแบบ
อ่า
ใช้เสียงมากก็ไม่ได้ไงเดี๋ยวเสีย่งแหบเดี๋ยวเหนื่อยเกินไปเดี๋ยวกดดันแล้วก็อะไรทำให้รู้ว่าเด็กเด็กพวกนี้เขาอาบน้ำด้วยกันนะ
ใช ใช่ ใช
แล้วมี่แค่ม่านกั้นอะ
มีแค่ม่านกันอุ้ยตายแล้
แล้วอะไรแล้วเขาก็แบบเขาก็คุยกันด้วยเขาแบบเปิดม่านคุยกันว่านายจะไม่ร้องเพลงจริงๆเหรออย่างเงี้ย
ว อ่า <laughs>
ไปคุยกันตอนอาบน้ำเสร็จ
น่ารักจังเลยอืม
แล้วยังไงแล้วน้องนายก็พูดอาบน้ำไปพูดไปแล้วเขาการพูดจีนสำเนียงไทยที่น่ารักมากเงี้ยใจละลายไปหมดแล้วเงี้ยเพื่อนอ่ะแล้วน้องนายน่ารักไงแพทริกเสียง
อืม ใช่ ใช่อยู่กังยินบอก
R&B Auto Tune โดยธรรมชาติ
ใช
อบอุ่นเสียงเซ็กซี่มากค่ะ
่ เสียงที่แบบฟังแล้วรู้เลยว่าเป็นแพทริกร้อง
อ๋อ อันนี้คือสุดนะ
อืม
คนร้องเพลงเพราะมีทั่วโลกแต่ร้องแล้วรู้เลยว่าใครอ่ะมีน้อยที่แบบเฮ้ยเสียงมีเสน่ห์
ใช่ ใช่ ใช
เจ๋ง่อ่ะเจ๋งอ่ะที่เราเฝ้ารอก็คือน้องนายได้โชว์ vocal แบบ
อืม
ที่ทางถนัดของตัวเองสักทีอ่ะอุ้ย
ใช่ High Note อ่า
high note ที่แบบ อบอุ่นนะอุ้ย
ใช่ mentor โจเซินบอกว่าน้องนายมีเสียงสูงที่สวยงามมาก
อ่าน่ะเพียวเหลียงอ่ะเห็นเพียวเหลียงเลยอ่ะจางซิงเทอร์เพราะมากเสียงเพราะมาก
อืม ใช่ เสียงเขาเพราะมากอยู่แล้วนะ
อู้ยิ่งร้องเนี่ย Unbreakable Love อ่ะอุ้ย
ใช่ ที่สุดไม่มีใคร
ร้องเพราะมาก
ชนะใครอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยรู้สึกว่าตอน spoil บอกว่าครูพี่เน่ก็ร้องอ่ะแต่ว่าน่าจะโดนตัด
อืม
เอามาไว้ใน VIP ก็ได้ เนาะแล้วนะยูเก้งหยิน Oh my god Oh my god
เสียงเพราะมาก
อุ้ยเขาต้องได้เดย์คนหนึ่งเหมือนกันนะเขาควรที่จะได้เด่ย์เขาน่ารักเขานิสัยดี
ใช เป็นพี่ชายที่น่ารักมาก
ใช่เขานิสัยดีมากเลยอ่ะคือปกติแล้วรายการอะไรแบบนี้ต้องต่อสู้แต่แบบนี้เขานิสัยดีมากเลยอ่ะ
อืม อืม
น่ารักจังเลยอยู่แก้หยินนะยิ่งดูยิ่งแบบเฮ้ยเจ๋งนะคนนี้นะ
ใช่
2 วง 3 วงเดย์ไปเถอะคุณพี่
อ่าลองสังเกตดูหลังๆนี่ติดน้องนายเลยนะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เออ
น่ารักอีกแป๊บหนึ่งนี่เป็นแก๊งไปอาบน้ำด้วยกันแล้วเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งก็แบบว่าเป็นแก๊ง
เออ เป็นแก๊งเป็นแก๊งแล้วเนี่ย
ถือกะละมังถือกะละมังไปอาบน้ำกัน
อ่า
มิก้า
โอ
เสียงนุ่มมา
้
ก โอ้ my god พ่อไมโครเวฟโอ้เสียงแล้วเขานิ่งมากเลยอะฉันชอบนะแล้วอะไรคือแฟชั่นใหม่เหรอเอาแบบเพชรติดหัวไปเลยจ้ะแม่
ที่สุด เสียงนุ่มนวลใช่ เออ
เพชรว้าบป๊าบอย่างเงี้ยสองเส้นเงี้ย
แค่ต่อยคำเดียวก็กรี๊ดแล้ว
เออด้วยคำเดียวโอ้ my god น่ารักอ่ะ
อ่า
ดีไปหมดเลยอะทีมเนี้ย
วงนี้เดี๋ยวนี้เล่นมุกเก่งน่ะ
อุ๊ยใช่เดี๋ยวนี้เด็กๆเล่นมุกกันเก่งแล้วสนิทกันแล้วไงสนิทกันไง่เดี๋ยวนี้เขาย้ายห้องนอนกันใหม่หมดแล้วนะไปดูใน
อืม ใช ใช่ใช่
Dorm Diary ได้
ใช่
กระจายห้องนอนไปหมดแล้วทริกมาอยู่กับนายสรุปทุกคนอยู่ห้องเดียวกันแล้วตอนเนี้ย
อืม EP 7นี้มีเด็กไทยหลายช็อตเลยไปดูน่ารักมากสองพี่น้องบ่นกัน
น่ารักมากสองพี่น้องน้องเถอะ น้องขนผ้ามาอยู่กับพี่
<laughs> อ่า
นะมาอยู่ในห้องเดียวกับหลิวหยู่
แล้วก็ไปเมาส์กัน ในโรงอาหารดูกันยังน่าจะดูกันแล้ว
อุ๊ย เห็นไหมกว่าโชว์จะออกมาได้แบบเพี้ยวเหลียงนะสวยงามเหินปังขนาดนี้นะเด็กเครียดนะจ๊ะคือรู้ว่าไม่อยากได้ยินคำที่บอกว่าเมื่อวานยังทำได้เลย
ใช่ อ่า อ่า
ก็คือแต่อยากได้ยินว่าเฮ้ยมันไม่ดีตรงไหนวะ
เออ
ตรงไหนที่มันไม่ด
แล้วน้องเขาจะเป็นคนจริงจังไงเขาเป็นคนจริงจังเขาเป็นคนทำอะไรสุดไง
ี ใช่ ค่ะแต่เนี้ยเขาอาจจะเหมือนแบบเมื่อวานยังทำได้เลยอะไรเงี้ย
อืม วันนี้ทำไม่ได้
แต่วันนี้อะไรมันเป็นปัญหามันอยู่ตรงไหนอยากรู้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมาปรึกษากับแพทริกเลย
เออ เออแพทริกก็ชิลมากเลยนั่ง
แพทริกเหมือนพี่อ่ะแพทริกเหมือนพี่เรือไม่ฉันรู้ละฉันเข้าใจละจังหวะนี้ที่แพทริกนิ่งเพราะแพทริกกินข้าวอยู่
ยูก็ แพทริกกินอยู่
แพทริกกินอยู่
แล้วก็พูดไปกินไป
อะไรก็ตามกินข้าวก่อนน้องหิวน้องหิวตลอดเวลา
เขากินส้ม
แต่น้องก็ให้คำแนะนำพี่ดีมากเลยนะว่าแบบก็เพราะว่านายซ้อมเยอะนายต้องพักผ่อนต้องพักเสียงแค่นั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้น
ใช่ อ่ะก็แค่นั้น อ่ะฉันชอบมากเลยก็แค่นั้นน่ารัก
ก็แค่นั้นไม่ใช่อะไรกินอยู่
เออ
แพทริกกินอยู่น้องนายเราน่ะแล้วแบบน่ารักมากเลยดิทั้งห้องอาหารมีสองคนไหม
อืม ให้กำลังใจพี่ใช่มีกันสองคน
ก็คุยกันแบบ
<chuckles>
กันเองไปเลยอ่ะคุยภาษาไทยเลย
เออ ใช่
น่ารักน่ารักโคตรน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ
น่ารักมากใช่
สองพี่น้องสองสไตล์ไปดูเถอะ Dorm Diary
ใช่
จริงจังมากฉันต้องบังคับพวกแกงดู
เออ ไปดูฉันว่าดูกันหมดแล้วล่ะแหมอืม
น่ารักใช่ไหม ใครดูแล้วมาคอมเมนต์ข้างล่างว่าน้องทักกันว่าอะไรที่สุดที่สุดน้องนายได้เป็น
อืมฉันชอบมากเลย
MVP Man ถ้าเกิดตอนนี้น้อยเป็น MVP Man แล้ว
ใช
ห่วังว่า Dorm Diary EP น่าจะมีฉากที่น้องได้กินมื้อดึกสักทีเพราะว่าแบบ
ใช่ โอ้ยน้องขอ น้องขออืม
อุ้ยน้องผอมลงจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ฉันลดความอ้วนอยู่แล้วก็
อืม
ถ้าเกิดวันนี้ได้เป็น MVP Man จะให้รางวัลตัวเองด้วยการกินมื้อดึกหนึ่งมื้อกินมื้อดึกมื้อเดียวไม่อ้วนหรอกเงี้ย
อ่า โอ้ย นะน่ารักมาก
แต่อันเนี้ย กินทุกวันก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ก็เลยกินแบบนี้
อืม ก็ซีทำงานดึกไง
แกรู้ไหมว่าน้องได้นอนแบบ
ตีสามตีสี่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ไหม บ้านเราต้องซื้อไอ้นี่ไว้แล้วแตงกวา
ใช่กลางคืนหิวหิวกินอะไรอ่ะ
พุทรา กล้วยหอม
ขนมเค้กกล้วยหอมสุดท้ายก็ไง10
อะไรอย่างเงี้ย
โลจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตงกวาค่ะแตงกวา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ทุกคนเป็นสักขีพยานแล้วว่าแกจะลดน้ำหนัก10 กิโล
ฉันผอมได้จริงอะทำคลิปลงดูกันด้วยน่ะ
รอดู รอดู ทีมนี้มีมุกตลอด
อ่า
ทีมนี้น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากและแน่นอนที่สุดรางวัลของคนเก่ง
ใช่
MVP Man ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดบอกเลยว่ารางวัลสุดพิเศษจะได้
สูงสุด
โชว์เปิด
เศษสามใช
stage ข้างหน้า stage 3 และ
่
MVP Man ไม่ได้มีคนเดียวมี 2 คน นั่นก็คือ AK หลิวจางและน้องนา
เก้าซิงเชิ
ย เก้าชิงเฉิง
ญ
my god วันนี้ที่แบบยาวเวอร์เลยนะ8
ใช
ชั่วโมงแก8
่
ชั่วโมงแบบกรุบๆ8 ชั่วโมงกรุบๆอุ้ยคือแบบหลายวงมาอยากพูดทุกคนเลยอะ
ไม่ขนาดนั้น อืม ถ้าเขาบอกว่าให้ตัดแค่10 นาทีทำไง ไม่ได้อืม
ตอนนี้ฉันไปแรปคู่กับลินโม่อะ
อ่ะ
AK น้ำตาล Hey yo what's up
AK โอ้เจ็บคอ
ไปแล้วไปแล้วไปก่อนดีกว่าไปก่อนดีกว่าไปกินยากินยา
อืม
รอก่อนไปหลายคนถามมาว่า spy เรียกว่า spy ละ
สายลับ
สายลับเราสองคนเนี่ยเข้าไปใน inside ได้อะไรบ้าง
อ่า โอ้อยากดูกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยรอแป๊บหนึ่งใกล้แล้ว
รอก่อนรอก่อน ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละนิดนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งละอะไรอย่าง
ใกล้แล้ว อีกสักหนึ่งสองขั้นตอนก็น่าจะได้ดูกันแล้ว
อีกสักแป๊บอีกสักแป๊บ
อ๋อ
นะวันนี้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปซ้อมแรปกับลินโม Hey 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 AK
ใช
what's up
่
อุ้ย stage 3ก็น่าดูมากโอ้เดี๋ยวมาเจอกันตลอดแหละวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ
อืม
bye.